สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สี่สิบห้า ค่ะ วันนี้แอร์จะทำเป็นคลิปดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะ หรือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ว่าดวงความรักในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งคนโสด คนคุยนะคะ แล้วก็คนที่มีแฟนแบบชัดเจนแล้วนะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไร มีอะไรที่เราควรรู้ มีอะไรที่เราควรระวังบ้างนะคะ แต่ก็เช่นเคยนะคะ ว่าการทำนายในวันนี้ก็เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้ฟังแบบเพลินๆนะคะ ฟังแบบกึ่งๆคลายเครียดกันละกัน ขอเป็นตัวแทนในการเปิดไพ่นะคะ เริ่มจากคนโสด คนโสด ต่อไปคนคุยนะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากที่คนโสดนะคะ สถานการณ์คนโสดในช่วงหนึ่งเดือนนี้จะเป็นอย่างไร โอ้โห ได้ไพ่เดวิลมาเลยนะคะ ห้าถ้วยนะคะ The Lover นะคะ มองว่าเอ่อบางครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ บางคนเนี่ยไม่ใช่คนโสดที่แบบโสดจริงๆหรอก อาจจะหมายถึงว่าเป็นเพิ่งจะโสด <laughs> อาจจะผ่านการแบบว่าเออมีแฟนมีคนคุยมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเพิ่งจะหยุดความสัมพันธ์กันไปนะ แล้วคุณก็เพิ่งจะได้สถานะเป็นคนโสดมานี่เองนะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ อืม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้ไปเจอเจอกับคนที่ เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีฐานะการงานการเงินดี คือแบบว่าดู perfect ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์สักนิดนึงนะคะ เป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะไปเจอเจอกับคนที่เหมือนกับยังไม่ชัดเจนกับเราสักทีนะ ว่าเอ๊ะตกลงจะชอบเราไหม จะจริงจังจริงใจกับเราหรือเปล่า เหมือนกับว่าคุยกับเราแล้ว แต่ว่าเขาก็คุยกับคนอื่นด้วยนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันหยุดนิ่งลงนะคะ อันนี้มองจากหน้าไพ่ใบที่สองมันเป็นไพ่ของเอ่อห้าถ้วยนะคะ ถ้าคุณลุ้นนะคะ คนโสดนะที่ยังรอลุ้นนะคะ ว่าจะได้ return กับคนเก่า คนที่เพิ่งเลิกลากันไปไหม ก็มีโอกาสลุ้นนะคะ มันจบด้วยไพ่ The Lover อ่ะ ขอดูหน่อยนะคะ เป็นไปได้ไหมว่าจะได้ลุ้นกับคนเก่า อ๋อ สิบเหรียญก็เป็นไปได้นะคะ อ่า เป็นไปได้นะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บนะคะ อาจจะทำให้คุณแบบเคยเจ็บรู้สึกน้อยใจเสียใจนะคะ แต่ว่ารักไปแล้วอะนะ มันก็ทำใจให้เลิกลา ทำให้แบบ ตัดใจให้เลิกรักอะ ให้ทำง่ายๆอะ มันก็ทำไม่ได้นะคะ ทีนี้มันก็มีโอกาสนะ ที่แบบว่า อาจจะต้องเลือกนะคะ อาจจะต้องเลือกอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาไหม ก็มีโอกาสที่จะกลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ตัวเราเองแล้วล่ะ ว่ายังอยากจะให้เขากลับมาเข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไพ่ The Lover เนี่ยก็ไม่ได้เป็นความหมายดีอย่างเพียงอย่างเดียวนะ มันหมายถึงการเลือกการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งของตัวเราเองด้วยนะคะ เเรายังจะให้โอกาสเขาไหมนะ ยังอยากจะให้คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตเราหรือเปล่า แต่สมมุตินะคะ ถ้าคนนี้นะคะ คุณแบบว่าเป็นคนโสดจริงๆเลยนะคะ คุณไม่เคยแบบมีแฟนมาก่อนเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่เพิ่งเลิกกับแฟน ไม่ใช่สถานการณ์ที่เพิ่งเลิกกับคนคุยอ่ะเราปิดใบนี้ไปก่อนนะคะ จะมีโอกาสจะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณไหมนะ อืม มีนะคะ มีรักครั้งใหม่เข้ามา แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ อันที่หนึ่งเลยเป็นคนอายุน้อยกว่า สองนะคะ เป็นคนที่เกิดในราศี เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนธาตุไฟนะ เป็นคนช่างพูดช่างคุยนะ ลักษณะจะแตกต่าง จากไพ่ใบนี้นะคะ คนนี้เขาแบบมีมีความเป็นคนขี้เล่นนะคะอ่ะกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณแบบมีแฟนหรือว่ามีคนคุยคนเก่า ลักษณะคนนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึงนะคะอ่าเขาชอบให้คนตามใจเขานะคะ แบบว่าเออเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แต่ว่าลักษณะของคนคนนี้จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อเป็นคนช่างพูดช่างคุยนะคะ ชอบเดินทางนะ เป็นคนคุยเก่งคุยสนุกนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสด้วยนะอ่ะคุณอาจจะได้เจอเจอกับคนคนนี้แหละ จะได้เจอเจอกับคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะแบบว่ามีรุ่นน้องนะ มาแอบปลื้มคุณมาจีบคุณอ่าอะไรแบบนี้ก็ได้อ่าโอเค ชาวคนโสดเนาะ คนโสดก็อาจจะแบบได้ลุ้นนะ อาจจะได้เจอเจอกับคนที่อายุน้อยกว่า เออ ก็เป็นไปได้นะ เอาละขอลุ้นไปด้วยคนนะคะสำหรับชาว ชาวธาตุดินเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วนะคะ เป็นอย่างไร อืม หนึ่งเหรียญนะคะ อ้าว สามดาบนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ ดูเหมือนว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการดูแลเอาอกเอาใจเอาใจใส่กันดีนะ แบบว่าเออคอยโทรหาคอยดูแลคอยที่แบบว่าเอ่อคอยส่งเขาเรียกอะไร คอยส่งแชทส่งข้อความมาบอกคิดถึงนะ นั่นนี่ แต่ว่าพอสักช่วงกลางๆเดือนไปแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องของ ความโกรธโมโหกันน้อยใจกันนะ อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ อ่า บางทีคนคุยของเราเนี่ยเขาไปคุยกับคนอื่นนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นในเชิงลักษณะแบบ คบซ้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบอดหึงหวงไม่ได้ บางทีเขา ทำงานก็จริงอะ แต่ว่าเขาไปคุยกับ รุ่นน้องบ่อยๆนะ หรือว่าเขาออกไปกินข้าวกับเพื่อน รุ่นพี่คนนั้นคนนี้บ่อยๆ แล้วทำให้เราแบบอดหึงหวงไม่ได้นะ มันจะแบบว่ามีเรื่องของความเข้าใจผิดกันนะคะ ไม่ เอ่อเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่แบบว่าไม่เข้าใจกันนะคะมีความหึงหวงกันน้อยใจกันเกิดขึ้นนะมันมีทั้งไพ่สามดาบมีทั้งไพ่เก้าไม้เท้าบางคู่นะอาจจะแบบทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงด้วยก็ให้ระมัดระวังหน่อยอ่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะสำหรับคนคุยจะเป็นยังไงนะคะ สี่เหรียญนะคะก็สถานการณ์ก็ถือว่ายังพอไปได้นะคะไม่ได้ถึงกับแย่ไม่ได้ถึงกับแตกหักอะไรมากนักนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณก็ยังไม่อยากจะเสียเขาไปด้วยนะยังไม่พร้อมที่จะเสียเขาไปก็ยังอยากที่จะเอ่อรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปก่อนนะคะอ่าโอเคถึงมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างน้อยมันก็คุณก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์แบบนี้เอาไว้นะคะคุณอาจจะยอมนะยอมถอยออกมาก้าวนึงนะคะที่จะแบบว่าเออไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่เข้าไปจุกจิกไม่เข้าไปกวนใจเขามากนักอย่างน้อยก็เพื่อรักษาสัมพันธภาพให้แบบเออมันอาจจะแบบมีอะไรที่ทำให้คุณหงุดหงิดใจนั่นแหละแต่ว่าคุณก็เลือกที่จะเก็บไว้คนเดียวนะคะคุณเลือกที่จะเออไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาไม่เข้าไปจุกจิกไม่เข้าไปกวนใจอะไรกับเขาเพื่อที่ว่าอย่างน้อยก็รักษาสถานการณ์ไว้ก่อนนะคะคุณอาจจะหวังไว้ก็ได้ว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะคิดมากไปนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้หรือว่าคุณอาจจะยังไม่อยากคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะที่จะ เสียเข้าไปอะไรช่วงเนี้ยอืมดูเหมือนว่าตอนเนี้ย คุณก็ยังแบบอยากรักษาสถานการณ์แบบนี้เอาไว้ก่อนนะถึงถึงจะเป็นคนคุยนะคะยังยังไม่ได้มีการพัฒนาที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นยังไม่มีความชัดเจนมากขึ้นก็ไม่เป็นไรคุณพอใจในสถานการณ์แบบนี้นะคะก็อ่ะโอเคอันนี้มันก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะอืมมันก็เป็นภาพรวมอย่างที่แอดกล่าวไปแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะจะเป็นยังไง คุณได้ไพ่ The World โอ้โหความรักสุขสมหวังเต็มที่แล้วนะคะ Justice นะคะแล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบนะคะบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีข่าวดีในช่วงนี้ก็ได้นะบางคนอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอยู่กินกันแล้วหมายถึงว่าอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะแบบไปจดทะเบียนสมรสกันก็ได้นะคะความรักเนี่ยมันสุกงอมเต็มที่แล้วนะบางคนอาจจะแบบหวังในเรื่องของการมีลูกการมีบุตรนะคะอาจจะไปหาคุณหมอนะคะไปปรึกษาเรื่องเอ่อเขาเรียกอะไรการวางแผนครอบครัวเรื่องของการมีน้องนะมันมีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาอีกใบหนึ่งนะคะความรักตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆแล้วนะคะบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีข่าวดีในช่วงนี้เกิดขึ้นด้วยก็ได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ระมัดระวังนะในเดือนนี้อาจจะแบบว่าให้ระมัดระวัง คิดไวเกินไปพูดไวเกินไปก็อาจจะกระทบกระทั่งจิตใจกันง่ายนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะคิดก่อนพูดเนาะ Justice เข้ามานะคะบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันนะบางทีอาจจะแบบว่ามีปัญหาแบบทะเลาะถกเถียงกันนะคะไม่ยอมความกันนะฉันก็เอาแบบนี้เธอก็จะเอาแบบนั้นนะไพ่ Justice เขาก็เข้ามาเตือนว่าใจเย็นๆนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจากันด้วยเหตุและผลจะดีกว่านะอาทีนี้สำหรับคนมีแฟนนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีก อืม หกไม้เท้านะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงเดือนนี้นะมีปัญหาผิดใจกันนะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วก็จะกลับมาพูดคุยกันนะคะ สถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนั่นแหละนะคะ ในระหว่างเดือนเนี่ยมันอาจจะแบบมีทะเลาะมีถกเถียงกันบ้างนะคะ มีโต้แย้งกันบ้าง มีปะทะคารมกันบ้างอ่ะก็เป็นธรรมดาเนาะ คนสองคนที่มาคบกันมาคุยกันนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างนะ ก็เป็นธรรมดา แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสถานการณ์ก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไงคุณกับเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากนักเนาะ จากหน้าไพ่อันนี้ก็มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งคิดเห็นไม่ตรงกันก็นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้มากอะไรค่ะ สุดท้ายก็จะกลับมาคลี่คลายกัน แล้วก็ ยอมความกันนะ ถอยกันคนละก้าวนะ ฉันถอยก้าวหนึ่งเธอถอยก้าวหนึ่งแล้วเราก็มาเจอเจอกันตรงกลางนะ ความรักก็ มีความรักมีความผูกพันให้กับกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เข้าใจกันแล้วก็ให้อภัยกันเพิ่มมากขึ้นนะ บางทีมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ เอาละนี่ก็คือไพ่ที่เขาอยากจะบอกกับชาวธาตุดินในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรเนาะ เอาละเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าถูกใจนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนหน่อย หรือว่าจะร่วมพูดคุยโดยสุภาพใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ว่าตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ แอร์ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีถัดไปค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอเจอกันกับชาวธาตุลมค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ